สวัสดีครับ ผมช่อฟ้า ท.แสงเทียนน้อยนะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ร่วมๆเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
อยู่ที่ค่ายปทุมครับ ท.แสงเทียนน้อยเหมือนเดิม
ก็คืออยู่ที่ค่ายเราเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั้ง
ครับ ก็มีพี่โมเสสครับ แล้วก็มีพวกฝรั่งครับ
อ๋อพวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่แปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบห้าหกสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็บู๊ครับไฟเตอร์
อืม แล้วอย่างไฟต์นี้เราเจอกับคมปะตัก
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังไม่เคย
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
และได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ฝีมือครับ
แล้วอย่างไฟต์นี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ติดตัวครับชนนะครับ
อืมก็คือเดินชนเลยเนาะ
ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปไฟต์หนึ่งป่ะ
ครับเพิ่งต่อยไปไฟต์หนึ่ง
อืมวันนั้นเราต่อยกับ
ต่อยกับด้วงสมพงษ์ครับเมื่อเดือนที่แล้ว
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็
ไปไปพลาด
ไม่ลองสู้ไม่ได้
อืมไปพลาดแพ้คะแนนเขามา
ครับ
ใช่ไหมแต่จริง ๆ ดูแล้วน่าจะชนะได้แต่เขาชูไว้ว่าเราแพ้
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ก็เอาใหม่ วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยร้อยสามสี่ครับ
วันนี้ต่อยร้อยไฟต์นี้ต่อยร้อย
ร้อยสามสองครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหมให้งี้
ก็ไม่ครับก็
คิดว่าถ้าชั่งอะมาเกินหรือมาขาด
ก็มาพอดีครับ มาพอดี
คือสบายสบายๆคือได้ไม่ต้องมาอะไรมากมายใช่ปะ
ครับ ครับ
ถ้าจะเกินก็นิดหน่อย
ครับ
คือมายืดเส้นยืดสาย
ครับ
แต่ไฟต์นี้ต้องทำให้ดีที่สุด
ครับ
เนาะอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณกี่ร้อย ต้องถามไปกี่ร้อยดีกว่า
ประมาณ สองร้อยได้
สองร้อยกว่าไฟต์ได้เนาะ
ได้ครับครับ
อ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
คนบุรีรัมย์ครับ
เอาเจ้าถิ่นเลยเอา
ครับ
คู่แรกด้วยเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมก็วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนแน่เต็มที่แน่นอนครับ
อืมเต็มที่แน่เต็มที่เนาะ
ครับ
ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มที่
ครับ
ไม่มีบาดเจ็บอะไรนะ
ครับ
โอเค ขอบใจมากน้องชายครับผม
ครับ ครับ